กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกันแล้วกันพี่น้องขาแลนหนีกันจนบาเมียอือจืออีจิโอ้ยพี่น้องเอ้ยของแข้งของขาเจ้าของลมยุกกะมี่ค่ะมาอีกแล้วครับพี่น้องขาประเทศอเมริกาละสินบ้านของอีฉันเองนะคะแต่ว่าอยู่คนละอำเภออยู่ดอกพี่น้องขาคอนเสิร์ตใหม่พัชรีหมอลำซิ่งยุคใหม่เนาะพี่น้องเนาะใหม่พัชรีเมื่อนั้นทำการแสดงอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องขาและแน่นอนค่ะระหว่างวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับพี่น้องขาวันนั้นคนเยอะมากเพราะถ้าพูดถึงเรื่องของใหม่พัชรีใหม่พัชรีตอนนี้พี่น้องรับรองว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศย่อมรู้จักกันค่ะนับว่าใหม่พัชรีตอนนี้เป็นหมอลำซิ่งสาวที่มีกระแสมาแรงมากไม่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนนะครับพี่น้องขามีพี่น้องประชาชนแห่แหนให้กำลังใจมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับคุณใหม่พัชรีและที่ขาดไม่ได้ก็คือการดื่มหน้าเวทีน้ำเฮ็ดให้คนมวนน้ำบัดที่นี่ คนกลับไปเบิงหลายน้ำพี่น้องบานเนี่ยเออ ธรรมดาของคนเฮา เมาน้ำเหล่าหมากินหมากะเหล้าที่เมาแม่พี่น้องเอ๋ยเอาเราไปดูจังหวะคนฆ่าของกันกับพี่น้องขาจังหวะหน้าเวทีดุเดือดมากเลยครับพี่น้องขาวิ่งหนีกันอย่างโอลหมานไม่รู้ว่าจะรักษาชีวิตตัวเองก่อนไม่รู้จะว่าจะรักษาชีวิตคนที่ไปด้วยจักไผสิรอดจักไผสิยั่งจักไผสิอยู่ไปดูบรรยากาศหน้าเวทีกันเลยค่ะ
พี่น้องครับของทุกอย่างมีมูลค่านะครับ ทีมงานเขาจะปิดไฟนะครับเปิดไฟสว่างไว้เลยครับ
เหยียบคอมันลงเลย
นี่แหละครับพี่น้องคะการที่เราไปเที่ยวการเที่ยวงานนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะพกไปหลังจากเงินแล้วก็คือสติเด้อพี่น้องเด้อกินเหล้ากินยาให้พากันมีสตินำเด้อบ่ว่าบ่ว่าจะมีสตังค์อย่างเดียวบ่ได้เด้มีสตังค์ต้องมีสติด้วยเพราะสิ่งที่ทำไปแล้วการทะเลาะวิวาทมันมาพร้อมกับการสูญเสียบ่ว่าสิการเป็นการสูญเสียชีวิตกับบ่ดีการสูญเสียข้าวของกับบ่ดีเพราะว่าข้าวของแต่ละอย่างเฮาก็ต้องใส่เงินใส่ทองซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ความสูญเสียและความเสียหายและหลังเท่านั้นยังไม่พอนะครับพี่น้องขายังจะถูกดำเนินการทางกฎหมายอีกด้วยคนที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อคือแม่เออฝากว่อนวัยรุ่นพี่น้องอเมริกาลสินธุ์บ้านเฮาน้ำแน่ย้ายกับคนกาฬสินธุ์คือกันหักแพงกันไว้คนอีสานคือกันหักกันไว้ดีกว่าสั่งกันพี่น้องเอ้ยไปปุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปปุ่นกินเหล้ามาพี่กินเบียร์สุยกันแน่เหยียบตีนกันแน่ด้านหน้าเวทีก็สมควรสิให้อภัยซึ่งกันและกันต่างคนต่างที่มาดูหมอลำแน่นอนว่าการมาดูหมอลำต่างคนต่างที่จะมาหาความสุขความสุขสนานให้กับเจ้าของมวลซืนหาความมวลอย่าสมาหาทะเลาะกันตีกันพี่น้องเอ้ยเรียกตนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ดอก เออบัดเขาให้จ่ายค่าหมอลำเป็นจังไหนสิได้ขายใครนะขายหน้าพออีแม่เด้เออแต่ละตนพ่อแม่เอายังไงก็แล้วแต่นะคะก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับ หมอลำซิ่งยุคใหม่ใหม่ใหม่พัชรีด้วยก็แล้วกันพร้อมกับทีมงานนะคะแล้วก็พี่น้องอำเภอสมเด็จนะคะพี่น้องขาสำหรับวันนี้ยายไผ่ไหผีค่ะพี่น้องลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน ถือหวยงวดสีมาค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องครับของทุกอย่างมีมูลค่านะครับ ทีมงานเขาจะปิดไฟนะครับ เปิดไฟสว่างไว้เลยครับ
เหยียบคอมันลงเลย